สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์ปุ่นกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งสำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ะ ปุ่นพาพี่ๆทุกคนมาอยู่กับตัวรถกระบะแค็บ ซึ่งคันนี้ได้เป็นตัว VIGO Champ ในงบราคา 300,000 ต้นๆ เท่านั้น พี่ๆ คนไหนที่กำลังมองหาอยู่ไม่ควรพลาด ภายในดำดูแลรักษาง่าย ออปชั่นครบพร้อมใช้งาน คันนี้จะสวยและน่าใช้งานขนาดไหน เดี๋ยวปุ่นพามาชมพร้อมกันได้เลยในคลิปนี้ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ะ ปุ่นพาพี่ๆทุกคนมาอยู่กับตัวรถกระบะแค็บรุ่นน่าใช้งานได้เป็นตัว Toyota Vigo Champ รุ่น 2.5E รถปี 2014 เกียร์ออโต้นั่นเอง ตัวรถสีเทาสภาพสวยสภาพดีดูแลรักษาง่ายกันอีกด้วยค่ะสำหรับตัวราคาของเขานะคะ บอกได้เลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอน จากราคาปกติ 419,000 บาท วันนี้เพียงแค่พี่ๆร่วมกิจกรรมกับพวกเรา แคปหน้าจอรถคันนี้ส่งหลักฐานการแคปหน้าจอมาที่ Line @official @car988 มีแอดด้านหน้า เพียงเท่านี้พี่ๆรับราคาส่วนลดโปรโมชั่นพิเศษ คันนี้เหลือเพียงแค่ 338,000 บาทเท่านั้นค่ะ เอกสารดีเครดิตดีคันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มพี่ๆคนไหนที่กำลังมองหารถสภาพสวยๆไปใช้งานสักคันหนึ่งไม่ควรพลาดสำหรับคันนี้เลย และเดี๋ยวปุ่นพามาเริ่มชมกันที่ด้านหน้าของเขากันก่อนค่ะ ด้านหน้าตัวรถนะคะ กระจังด้านหน้าได้เป็นตัวโครเมียมกรอบครอบแบบนี้รับสภาพสวยมากๆ ไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุชนด้านหน้ากรอบโคมไฟสภาพสวยสภาพดีไม่มีร่องรอยการแตกหรือว่าการร้าว และสำหรับตัวด้านล่างตรงนี้นะคะ เขาได้เป็นตัวชุดไฟตัดหมอกซึ่งมีมาให้ถึงคู่หน้าได้เป็นตัวกันชนสภาพดีไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุมาอีกเช่นเดียวกันด้านข้างตัวรถนะคะ ฝั่งคนนั่งสีสวยเรียบเนียนเสมอ ไม่มีร่องรอยการขูดการขีด ไม่มีร่องรอยของรอยลักยิ้มหรือว่าร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุมา ตัวล้อแม็กของคันนี้ได้ใช้เป็นตัวล้อแม็กสภาพดีไม่มีร่องรอยการคดหรือว่าการดุ้ง เป็นล้อแม็กของตัวโตโยต้ามาตรงรุ่นเรียบร้อยค่ะ ซีรีส์ยางของเขาใช้เป็นตัว 265/70 ขอบ 16 นั่นเองสำหรับตัวบันไดด้านข้างตัวรถคันนี้นะคะ เขาได้เป็นตัวบันไดที่ติดตั้งมาให้เดิมๆจากโรงงานสามารถเดินขึ้นเดินลงใช้งานได้จริง ตรงนี้เบ้าจับประตูลูกค้าเก่าติดตั้งเป็นตัวกันรอยเล็บของตัว VIGO Champ มาให้ตรงรุ่น ซอกซับในสภาพดีไม่มีร่องรอยของการสาดสีหรือว่าการพ่นซีลการพ่นซอกมา ด้านบนตัวรอยเม็ดอาร์คคันนี้ค่ะ ตอกเรียงตัวสวยเรียบเนียนเสมอไม่มีร่องรอยของการตอกทำมาใหม่สำหรับตัวภายในของตัวรถนะคะ เขาคุมโทนไปด้วยตัวสีดำมาแล้วเรียบร้อยภายในสภาพสวยสภาพดีไม่มีร่องรอยการขูดการขีด ไม่มีร่องรอยของรอยเล็บสัตว์ ได้เป็นตัวระบบความปลอดภัยแอร์แบ็กมาแล้วกันถึงคู่หน้า และสำหรับตัวเครื่องเล่นได้เป็นบล็อกเดิมมาจากโรงงาน ฟัง AM FM วิทยุ MP3 เชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายได้ ตัวแอร์ได้เป็นตัวแอร์แบบ manual ปรับมือหมุนใช้งานง่ายใช้งานสะดวกค่ะสำหรับตัวเกียร์ได้ใช้เป็นตัวเกียร์แบบออโต้ลักษณะดีไซน์แบบขั้นบันไดได้เป็นตัวเกียร์ 5 สปีดมาแล้วเรียบร้อย ตรงนี้ขับขี่ง่ายขับขี่สนุกพี่ๆผู้หญิงก็สามารถใช้งานได้ค่ะ ตัวเบาะได้ใช้เป็นตัวเบาะผ้าสภาพดีไม่มีร่องรอยการฉีกหรือว่าการขาดได้เป็นตัวเบาะผ้าลายกราฟิกคันนี้นะคะ พี่ๆคนไหนที่ซื้อไปคุณบอกได้เลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคา บรรทุกของก็ได้บรรทุกคนก็ดีนั่นเองสำหรับตัวด้านในแคปของเขานะคะคันนี้สภาพสวยมากๆมีเป็นตัวเบาะรองนั่งมาให้เราเรียบร้อย ตรงนี้ค่ะสามารถนั่งได้จริงนะคะ พื้นที่เหลือให้ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆ สามารถวางของก็ได้อีกเช่นเดียวกัน และสำหรับตัวด้านซีลซอกของแคปได้เป็นสติกเกอร์เดิมๆหัวน็อตเดิมๆไม่มีร่องรอยการแกะหรือว่าการไขไม่มีร่องรอยของการสาดสีหรือการพ่นสีการพ่นซอกมา แล้วเดี๋ยวปุ่นจะพาพี่ๆทุกคนมาชมด้านท้ายของตัวรถคันนี้ไปพร้อมๆกันต่อค่ะ สำหรับตัวด้านท้ายตัวรถของคันนี้นะคะ สีสวยเรียบเนียนสนิททั่วทั้งคัน ไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุมาอย่างแน่นอน ด้านตัวไฟท้ายสภาพสวยสภาพดีไม่มีอาการแตกหรือว่าอาการร้าวและมาพร้อมกับตัวไฟเบรกดวงที่ 3 ให้อีกด้วย ด้านล่างตรงนี้ก็มีเป็นตัวกันชนด้านท้าย หรือว่าเป็นตัวบันไดเดินขึ้นด้านท้ายนั่นเองค่ะ สำหรับตัวแม็กไลเนอร์ของคันนี้นะคะแม็กไลเนอร์สภาพใหม่มากๆแทบจะไม่มีร่องรอยของการใช้งานกันมาเลยทีเดียวลูกค้าเก่าไม่ได้มีการบรรทุกหนักมาแต่อย่างใดค่ะ ร้านของเรารับประกันเลยนะคะ ว่ารถทุกคันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำตัดต่อย้อมแมว 100%หากตรวจพบเจอเรารับซื้อคืนให้เต็มจำนวน เราเขียนลงในสัญญาซื้อขายให้ชัดเจนสำหรับตัวซอกด้านข้างประตูฝั่งคนขับสภาพดีสติกเกอร์เดิมๆจากโรงงานทุกจุดยังอยู่ครบ ไม่มีร่องรอยของการพ่นสีหรือสาดสี ด้านบนตัวรอยเม็ดอาร์ตสภาพสวยไม่มีร่องรอยของการทำมาใหม่สำหรับตัวแผงด้านข้างประตูของคันนี้เขาได้เป็นตัวระบบไฟฟ้ามาแล้วรอบคัน กระจกบานเลื่อนปรับไฟฟ้า 4 บาน ฝั่งคนขับปรับออโต้มาพร้อมกับตัวเซ็นทรัลล็อก กระจกมองข้างของคันนี้ได้ใช้เป็นตัวปรับมุมมองแบบไฟฟ้าและพับเก็บแบบไฟฟ้ามาแล้วเรียบร้อยอีกเช่นเดียวกันสำหรับตัวพวงมาลัยคันนี้นะคะ ได้ใช้เป็นตัวพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันพวงมาลัยสภาพสวยสภาพดี มาให้กันถึง 4 ก้านไม่มีร่องรอยของการถลอกสำหรับทางด้านซ้ายมือเขาก็จะได้เป็นตัวเพิ่มเสียงลดเสียงแล้วก็เปลี่ยนโหมดนั่นเองค่ะสำหรับตัวเบาะฝั่งคนขับนี้ก็สภาพดีไม่มีร่องรอยการฉีกหรือว่าการขาดอีกเช่นเดียวกัน รถสวยพร้อมใช้งานออปชั่นเยอะจัดเต็มมาให้ค่ะ แล้วเดี๋ยวปุ่นจะพาพี่ๆทุกคนมาชมห้องเครื่องของตัวรถคันนี้กันต่อว่าสภาพจะดีขนาดไหน ไปชมพร้อมกันเลยค่ะสำหรับตัวเครื่องยนต์คันนี้ได้ใช้เป็นตัวเครื่องยนต์ขนาด 2.5 ลิตรเชื้อเพลิงดีเซล ห้องเครื่องสภาพสวยสภาพดีไม่มีคราบหรือว่าร่องรอยการไหลเยิ้มของตัวน้ำมันซีลโซ่ด้านข้างต่างๆ ตัวรอยไม้กวาดสภาพดีสติกเกอร์มอกแผ่นเพจเดิมหัวหมุดเดิมไม่มีร่องรอยการแกะหรือว่าการย้ายแผ่นเพจคานด้านหน้ารอยสลัก L รอยสลัก R สติกเกอร์เหรียญบาท คานด้านหน้าไม่มีร่องรอยของการตัดต่อหรือว่าร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุชนหนักเลขต่อนัมเบอร์ทุกจุดยังอยู่ครบค่ะสำหรับตัวคันนี้ ฝากระโปรงด้านหน้าได้เป็นตัวฝากระโปรงเดิมๆมาจากโรงงานหัวน็อตไม่มีร่องรอยการแกะหรือว่าการไข รอยต่อโตโยต้าสติกเกอร์เหรียญบาท รอยเม็ดอาร์คเดิมๆเรียงตัวอยู่ครบ คันนี้นะคะ ได้เป็นตัวรถที่สภาพดีมากๆ ลูกค้าเก่าค่อนข้างที่จะรักรถ เราซื้อไปสามารถใช้งานกันได้ต่ออีกยาวๆ และซึ่งวันนี้ปุ่นจัดราคาโปรโมชั่นพิเศษมาให้ เหลือเพียงแค่ 338,000 บาทเท่านั้นเอง เอกสารดีเครดิตดีจัดไฟแนนซ์ได้เต็ม พี่ๆ คนไหนสนใจรีบติดต่อหาปุ่นได้เลย 0886059138 หรือ @car988 เมียด้านหน้าค่ะ และหากพี่ๆ คนไหนที่ชอบคลิปนี้ปุ่นต้องขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ให้ด้วย แล้วพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ